สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับ สวัสดีเบียง FC ชายใหญ่ที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่อง YouTube ชายใหญ่รุ่งเรืองกิจครับผม กับคลิปนี้นะครับ งานบุญครับผม นี่ครับ ที่อำเภอโนนสุวรรณจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ รถมารถมารถมา เอ้ย โอ้ เรียบร้อยครับท่านผู้ชมครับ โอ้โห เอาแล้วนะครับผม ไอแรงไม่แรงครับ เอา ปูสู้ครับปู เอา เอา ไปแล้ว ไม่ไปไปแล้วครับ โอ้โห เดี๋ยวจะว่าปูไม่แน่ครับ ก็ต้องอนุโมทนาบุญกับ เพื่อนๆทีมงานรถบรรทุกนะครับจังหวัดบุรีรัมย์ของเรานะครับ ที่ร่วมด้วยช่วยกันนะครับคนละไม้ละมือคนละนิดละหน่อยนะครับ จัดรถ บรรทุก อิฐหินปูนทรายนะครับมาช่วยกันนะครับ ก็มีทั้งลูกลังอิฐบล็อกแล้วก็ หินนะครับ ร่วม ทำทาง เข้าวัดสำนักสงฆ์นะครับ โอ้
เอาไปเทกระดำเลย
มีรถจาก โอ้ เอาไปง่ายมาง่ายเอากินไปกินไปครับ
นู่นผู้สาวเสิร์ฟไอติม
มีรถ จาก หลายๆค่ายนะครับ
ขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงนะครับรถดำสายบุญ เท่านั้นนะครับ
หลายๆค่ายหลายอู่สวัสดีครับสวัสดีครับผม
ขอเรียนเชิญนะครับมารับประทานอาหารได้นะครับ
สวัสดีครับ
อยู่ทาง
แต่งตัวเหมือนคนไม่มีเงิน แต่ก็ไม่มีจริงๆครับ
เราจะมี
นี่นะครับ
ไม่ว่าจะเป็นข้าวมันไก่นะครับพร้อมกับผัดไทยแล้วก็โรงทานจากหลายๆโรงที่ ยัง เก็บไว้ให้ท่านนะครับเอาไว้ให้ท่านนะครับก๋วยเตี๋ยวก็ยังมีนะครับจากโรงทานของคุณโอนะครับ คุณโอศรีสวรรค์นะครับ พร้อมกับทีมงานนะครับที่ทำก๋วยเตี๋ยวยังท่านใดที่ยังไม่ได้ทานก็ไปทานได้นะครับทั้งวันนะครับ หรือจะเป็นน้ำมะพร้าวก็ยัง มีนะครับน้ำมะพร้าวกล้วยทอด ของคุณ สุพรรณนะครับของคุณสุพรรณสว่างและมีน้ำจากหลายสายนะครับ
โอ้ เรียบร้อยเลยครับ คันนี้ จมนี่
ฉะนั้นถ้า
ขึ้นยากนะครับถ้าเป็น6ล้อนี่ครับ
รถดำที่มาถึงนะครับมาจอดรถแล้วขอเรียนเชิญครับ มารับประทานอาหารได้
เก่ามีใหม่มีนะครับ เข้ามาเยอะพอสมควรครับผม
แป้งจะถือไปเสิร์ฟเลยบอกแป้ง เอาเสิร์ฟถึงที่นะครับ ขอได้นะครับสามชาสามชาจากรถดำกับน้องโดโดที่ชอบขอได้ เอาให้เต็มที่ไปเลยนะครับที่ท่านมาในครั้งนี้ เสียงแตรกระนันสนั่นไปเลยนะครับเอาให้เต็มที่ให้เทพเทวดาฟ้าดินลุกเทวดาที่สิงสถิตอยู่ตรงนี้หน้าที่แห่งนี้จงมาร่วมอนุโมทนาและรับบุญกุศลนะครับ รับบุญกุศลจาก มนุษย์เผ่าพันธุ์ของมนุษย์ที่ได้มาอุทิศส่วนบุญกุศลที่ได้มาร่วมทำบุญทำทานในครั้งนี้ขอให้เทพเทวดาฟ้าดินลุกเทวดาทั้งหลายที่อยู่ณที่แห่งนี้จงร่วมอนุโมทนากับพวกเหล่ามนุษย์ด้วยกันนะครับในครั้งนี้และอาหารนะครับ
เยอะแยะครับ
ของแป้งของทีมงานนะครับท่านใดที่
เดี๋ยวเราไปอยู่ เทรลเลอร์รอกันหน่อยครับ สวัสดีครับผม เพิ่งมาครับ เพิ่งมา
โอ้ดินใหม่แล้วนี่เนาะ
ดินใหม่ครับผม โอ้ ตายตายตาย ฮะ
อาจจะเลือกเขียวอีกคันหนึ่ง
โอ้
ที่ขาดไม่ได้ก็ รถไถนะครับโอ้ถ้าขาดรถไถวันนี้แย่ไปเลยนะครับต้องขอขอบคุณรถไถจากในชุมชน
จะลงไม่โคร
นะครับ ท่านผู้ช่วย
S700 ครับผมโหสงวนศักดิ์
ดึงสายสิญจน์นะครับ ขอสายสิญจน์ในทุกวันพุธ
โอ้
ของสายสิญจน์ เดี๋ยวเราจะได้กราบอาราธนานิมนต์พระคุณเจ้านะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคลขอ ในการเจิมรถ
นี่น่าจะเป็น
ทุกๆคันนะครับ
ไฟฟ้าเลยนะครับนี่
จะได้ไปประกอบสัมมาอาชีพให้เจริญรุ่งเรืองนะครับ
จะไปดู
ไปถนนหนทางเส้นใดขอให้มีการติดลม รถของท่านเดินทางอย่างปลอดภัยเหมือนดังเครื่องบินเหาะเหินนะครับเดินไม่ว่าจะไปตกหลุมก็จะให้ติดลมอย่าติดอะไรนะครับขอให้ท่านจง เดินทางไปแบบราบรื่นเหมือนกันที่ท่านวิ่งอยู่บนถนนหนทางนะครับด้วยบุญอานิสงส์ของท่านในครั้งนี้ในการนำหิน หรือว่า
เมื่อก่อนน่าจะเป็นขอบ 19.5 นะครับ
ก้อนอิฐมานะครับอิฐนะครับอิฐ
แล้ว สวัสดีครับผม เสยโดม เพิ่งเคยเห็นตัวจริงนะนี่ โอ้ไปเปลี่ยนยาง
นะครับโชเฟอร์ทุกๆท่านนะครับถ้าท่านพร้อมก็ขอเชิญนะครับมารับประทานอาหาร
ว่าจะเปลี่ยนยางหลังได้มั้ง ได้ไหมล่ะ
พระคุณหลวงปู่นะครับหลวงปู่จอยนะครับหรือหลวงปู่สามารถนะครับท่านเป็นประธานสงฆ์แห่งนี้นะครับฉะนั้นก็ท่านใดที่หิวก็มารับประทานได้เลยนะครับไม่ต้องอายหรือผู้มีเกียรติทุกท่านที่เดินทางมาถึงแล้วนะครับสิ่งที่เราควรตอนนี้ก็คือเรื่องของฟ้าฝนนะครับ
สระบุรี
ฝนกว่าฝนจะตก
ฝนจะตกนะครับผมว่าถวายแล้วก็รีบเท <coughs> น่าจะดีกว่าไหมครับเนี่ยถ้าฝนตกลงมาลำบากครับ โอ้ จะทันฝนไหมเนี่ย ไปถวายก่อนไปจะได้ไปรีบเท เดี๋ยวฝนตกเนี่ยลำบากแล้วนี่
ได้ทีตรงนี้ไหม
ไป
เดี๋ยวเราจะรอก่อนนะครับเพื่อให้
บรรยากาศนะครับ ฝนก็เริ่มตกเข้ามาแล้วครับผม ครับคลิปนี้นะครับผมคงต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยวถวายเสร็จก็น่าจะไปเท น่าจะลำบากกันน่าดูครับฝนตกนะครับคงจะลื่นนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม โชคดีมีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ